It's terrifying.
ในที่สุด ใครสนเลดี้บัคกันล่ะ ตอนนี้ฉันมี Miraculous แรบบิทแล้ว ฉันจะย้อนเวลากลับไปและแก้ไขการตายของเอมิลี่ได้ นี่มันต้องสมบูรณ์แบบ หืม ขอโทษด้วยนะ คุณจะโกงไม่ได้เอามานี่ ไม่ ฉันขอสาปเธอบานิก มันควรจะง่ายมากๆสิ แกรู้ความลับของฉันเหรอ แล้วเลดี้บัครู้ด้วยงั้นเหรอ ทำไมผมต้องบอกคุณด้วยล่ะ ฟริดิก นี่มันสำคัญ ฉันต้องรู้ ถ้าเป็นอย่างนั้น ผมจะไม่บอกคุณวิธีนี้สนุกกว่า สนุก ฟริดิก ไม่มีอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นเรื่องสนุก แกกำลังทำลายแผนทั้งหมดของฉัน มันไม่ใช่ปัญหาของผม หลังจากนั้น มาจบเรื่องนี้กันเถอะ ชาโดว์มอด อ่า ชาโดว์มอด มากเท่าไหร่ที่ฟริดิกบอกเธอ เธอรู้ตัวตนที่เป็นความลับของฉันไหม จะวางแผนการเคลื่อนไหวของฉันได้ยังไงกัน หากฉันไม่รู้ว่าเลดี้บัครู้เรื่องของฉันมากแค่ไหน จะหากลยุทธ์และวิธีที่ดีที่สุด มันคืออะไร จังหวะไม่ค่อยดีงั้นเหรอ บางทีเราน่าจะกลับมาวันพรุ่งนี้นะ นี่ Miraculous ของนาย เธอ เธอทำได้เหรอ แต่ยังไงกัน ฉันใช้ เอ เค สี่สิบเจ็ด ของฉัน เดี๋ยวนะ นั่นหมายถึงเลดี้บัคกับแคทนัวตายแล้วงั้นเหรอ เรื่องนี้เด็กดูเยอะ งั้นฉันจะปล่อยให้ตีความกันเอาเองแล้วกัน ออเด อะไรอยู่ข้างหลังเธอน่ะ หมายความว่ายังไง หืม เธอกำลังทำอะไรฮะ ว้า